แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง ความยาวรอบรูปของขนมข้าวลิ่ม ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูทบทวนสถานการณ์เกี่ยวกับบุญเดือนสี่หรือบุญผะเหวด โดยการอธิบายถึงความสำคัญของประเพณีและความเป็นมาว่าทำไมขนมข้าวลิ่มจึงเป็นขนมประจำบุญเดือนสี่หรือบุญผะเหวด ครูทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับบุญเดือนสี่ในคาบที่ผ่านมา และนำเสนอคำศัพท์ใหม่ ได้แก่ roast คั่ว stir กวน และให้นักเรียนอภิปรายกันว่า เราควรเรียกข้าวตอกซึ่งเกิดจากการนำข้าวเปลือกไปคั่วบนกระทะเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ขั้นนำเสนอสถานการณ์ปัญหา ครูนำเสนอความหมายของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้โปรแกรม GeoGebra Classic และนำเสนอสถานการณ์ปัญหา ครูต้องการทราบว่าความยาวรอบรูปของขนมข้าวลิ่มมีความยาวเท่าใด ในตอนที่ 1 การหาความยาวรอบรูปโดยการวัด นักเรียนทั้ง 3 คนเลือกใช้เครื่องมือที่แตกต่างกันดังนี้ คนที่ 1 ใช้สายวัดในการพันรอบก้อนดินน้ำมัน คนที่ 2 ใช้ริบบิ้นพันรอบก้อนดินน้ำมัน แล้วนำความยาวที่ได้ไปวัดกับตลับเมตร และคนที่ 3 ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวทีละด้าน แล้วนำมารวมกัน ตอนที่ 2 การหาความยาวรอบรูปโดยการคำนวณ โดยครูให้นักเรียนสังเกตจากความยาวของด้าน และคำตอบที่ได้จากนักเรียนคือ ด้านคูณ 4 และเอาด้านทุกด้านมาบวกกัน ครูเลือกแนวคิดมานำเสนอ และร่วมกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน จากนั้นร่วมกันอภิปรายการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยโปรแกรม GeoGebra Classic เมื่อสรุปเชื่อมโยงแนวคิดของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว ครูและนักเรียนร่วมกันทำขนมข้าวลิ่มในขั้นตอนที่ 2 คือ แยกเศษเปลือกข้าวออกจากข้าวตอก และขั้นตอนที่ 3 คือการทำขนมข้าวลิ่มกลิ่นใบเตย โดยการนำข้าวตอกผสมกับกะทิที่กวนกับน้ำตาลและใบเตย